สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ค่ะพบกับช่อง DNN family Land นะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูที่ดินกัน ขนาดเนื้อที่ 78 ตารางวานะคะ อยู่ในซอยเทอดไท 91 ถนนเทอดไทนะคะ แขวงบางหว้า เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานครนะคะ ขณะนี้เราก็อยู่หน้าที่ดินเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลยค่ะ ไปกันเลย
สำหรับรายละเอียดนะคะ ตรงนี้ก็คือหน้าปากซอยนะคะ เทอดไท 91 ค่ะ หรือว่าข้างๆโรงเรียนปทุมอนุสรณ์นะคะ เข้าจากตรงนี้นะคะ ไปเพียง 750 เมตรก็จะถึงที่เลยค่ะ พอเข้ามาถึงที่นะคะ ก็จะมีป้ายติดไว้นะคะ ขนาดเนื้อที่ 78 ตารางวา หน้ากว้าง 14 เมตร ลึก 22 เมตร แนวเขตนะคะ ก็จะเริ่มจากจุดนี้เลยค่ะ กว้าง 14 เมตรนะคะ แล้วก็จะมาถึงตรงจุดนี้นะคะ จะมีเสาพยานชัดเจนค่ะ ที่ดินถมไว้แล้วทั้งแปลงนะคะ ติดกับถนนคอนกรีตไฟฟ้าประปาผ่านหน้าที่ใกล้กับห้างสรรพสินค้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเดอะมอลล์บางแค บิ๊กซีโลตัสนะคะ ราคาตั้งไว้อยู่ที่ 3,200,000 บาทค่ะ ท่านไหนที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ